ค่ะ อยู่กับช่องน้ำมูลน้ำมูล
สวัสดีครับ
channel ค่ะ
น้ำมนต์ channel ดิ
เอาใหม่เลย
เลย
วันนี้นะคะน้องน้ำมูล channel จะมาดูเครื่องนี้นะคะเราเรียกว่าเครื่องเล่นนะคะ แบบใหม่
ทำที่ไหน
ทำที่บ้านค่ะ
ทำที่บ้านตัวเองใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์
ใช่ค่ะ
อ่าเครื่องเล่นอยู่ไหนไปดิ
นี่ค่ะ
เป็นอะไรมั่ง
และอยู่ที่ด้วย อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ
อ่าไปขึ้นเลย
อันนี้ค่ะ
อ่าไปเริ่มเล่นเลย
และอันนี้ก่อน อันนี้คือที่โหดนะคะแบบอย่างที่มีโมดูค่ะ อันนี้นะคะที่ แบบว่าอะไรนะคะที่นโม เดิน เดินเรือ
อ่าเหวี่ยงโดนหน้าพี่โมพอดีอ่ะ
อันนี้พี่โมมีแบบ ข้อที่สองนะคะ ของพี่โมคือพี่โมเขาถอดรองเท้าเล่น
อ่า อืม
แต่ว่าจะเป็นห่วงเพราะอะไรรู้ไหมคะ เครื่องนี้เย็นตัว
อืม อืม
แล้วก็ขาตั้ง
อืม
นี่เป็นไงก็เป็นกำลังโอนเนาะ
จับดีๆเดี๋ยวตก
แต่ว่า
เห็นไหมเอาขาสั่นเลยเห็นไหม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  อืมเอาโหนอีกทีหนึ่ง
ให้ดูให้ดู
อ่าโหน อ้าวมาเล่นที่นี่มาเล่นวันนี้ได้อะไรมั่งคะน้ำมนต์
ได้กินข่าวความแข็งแรงแล้วก็ แต่พวกเพื่อนๆนะคะ ระวังสายพวกสายที่ทำแบบหนูนะคะ
อ่า
ตีหัว
อ่าพี่โมได้อะไรมั่งมาเล่นที่นี่
ได้ความสมาธิ
ได้สมาธิได้อะไรอีก
ได้ความตั้งใจ
ได้ความตั้งใจได้อะไรออกกำลังกายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเด็กๆก็ลองไปทำเล่นกันดูใช่ไหมที่บ้าน
ใช่
อ่า
ชื่อเชือกที่ ใครพัสดุใครพัสดุนะคะ
เออซื้อที่ไหนก็ได้ที่มีขายใช่ไหม
ใช่
โอเค
กับพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ